อะไรปกตาหรือเปล่า ขายยางแบบนอนคืนอะยางนอนคืนก็กลัวแบบเข้าพักยางไม่ทันเพราะว่าเขาปิด2 ทุ่ม ฟ้าร้องแล้วไฟก็จะดับแล้วอินเทอร์เน็ตก็จะแบบขาดมาโอ้ย ผลไม้น่าจะแต่ก่อนจะปลูกเงาะนะคะหลังๆมาเริ่มปลูกหลากหลายแล้วค่ะปลูกหลากหลายเนาะ แล้วก็ ความสุขนั้นก็จะถ่ายทอดออกมาแบบให้ทุกคนมีความสุขด้วยค่ะ เนาะ ขอตัวพักเครื่องก่อนนะคะจะเปิดบ้าน 19.00 ค่ะจ้าตามสบายนะคะพี่ตามสบายค่ะขอบคุณนะคะที่ยัง คิดถึงอยู่นะคะ พี่สิรินี่บัดดี้พี่สิรินี่ขึ้นตลื้ดเลยนะ <laughs> เป็นอยู่ด้วยกันอยู่กับมีพี่สิรินะคะ อีกท่านหนึ่งก็อาจจะแบบ กลับไปแล้วนะคะกลับไปแล้วเนาะบางคนบางนี่เดินก็ขอโทษขออภัยนะคะบางทีก็ไปไม่ทั่วไม่ถึงเนาะ ไปไม่ทั่วไม่ถึง เวลาเดินไปเพ่งมองเขานะตาเขาเนี่ยวาวเลยอะแต่ละตัว เคยเห็นแต่ในทีวีนะเคยเห็นแต่ในละครอะ ได้ถึงฝั่งฝันเนาะ คนเราอะมีความหวังทุกคนค่ะมีความหวังทุกคน ที่มาทำจุดนี้เนาะมีความหวังทุกคน ข้าวเหนียวหมดตั้งหลายเนี่ย ไม่นึกอยากกินไข่เจียวไม่นึกอยากกินไข่ต้มไม่นึกอยากกิน เนื้อปลาเลยนะ นึกอยากกินน้ำพริกก็ไปทางไหนไปทางไหน เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแฟนบอก GPS ไหมไม่หรอกมีแต่คนไทยด้วยกันสามารถถามได้ ค่ะคุณดวงใจก็ขอตัวไปอีกบ้านนะจ๊ะ ขอบคุณนะคะคุณดวงใจขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะเดินทางปลอดภัยค่ะเดินทางปลอดภัยก็ คุณยายสารับชมอยู่จังหวัดไหนเอ่ยคุณยายสารับชมจังหวัดไหนคะดีใจที่แบบเพื่อน มาดูเราอะมาดูเรา มาเป็นกำลังใจให้เราเนาะ อีกท่านหนึ่งเป็นภาษาอังกฤษก็ตัวหนึ่งอะไรเงี้ย ที่ไหนได้ไม่ใช่เจ้าหัวแตกอยู่โอ้ตกใจหมดเลย หนูก็โทษขออภัยนะคะแต่ก็อยากแนะนำเพราะว่าเพื่อนจะมี หัวข้อเหมือนกับนักปราชญ์อะไรเงี้ยนักปราชญ์ก็เหมือนให้เราเรียนรู้ตรงเรามาแล้วก็ไม่ได้เก่งทุกเรื่องอะ <laughs> เอาเป็นพูดให้พี่ฟังหมดเลยพี่เอาไปคิดเอาแล้วกันว่าอันไหนเครื่องมืออันไหนทำได้ ท่านสองท่านกำลังรับชมอยู่ พี่สิริได้ตั้งดู GPS นั่นแหละเวลาเราขับไปกรุงเทพ นางซื้อมาแล้วนางก็ใช้แบบ นางไม่ค่อยได้ใช้ตั้งอยู่หน้ารถเดินก็เลยเอามาใช้ซะ <laughs> เปิดบ้านมาท่านก็มาเป็นกำลังใจให้ท่านก็เป็นบัณฑิตใหม่ค่ะเป็นบัณฑิตใหม่ค่ะ สวัสดีคุณนิลาค่ะคุณดวงใจก็ขอตัวไปอีกบ้านนะจ๊ะ ขอบคุณนะคะคุณดวงใจขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะเดินทางปลอดภัยค่ะเดินทางปลอดภัยก็ คุณธรากรก็บอกไม่ได้เป็นเกษตรกรครับแต่ว่าทุกๆวันดูแลสวนที่บ้านลูกครับ เป็นคนพื้นอยากอีกท่านหนึ่งเนาะผ่านกฎผ่านเกณฑ์แล้ว ตอนนี้ท่านก็เป็นบัณฑิตที่ทำงานเต็มตัวแล้วค่ะอีกท่านหนึ่งนะคะ ทำงานเต็มตัวแล้วถ้าประมาณนี้มากกว่า <laughs> ไม่น่าจะเป็นแบบเกษตรกรเลย แต่ของเดือนพื้นเพพื้นฐานเนาะพื้นฐานตั้งแต่เด็กเดินทำขากลับมาเดินหิวข้าวเดินทำสปาเกตตี้ มีเตาสองเตาอีกหม้อเดินทำน้ำต้มแล้วก็ดีค่ะดีค่ะทำให้เราแบบ ร่มรื่นชุ่มชื้นหัวใจนะทำไปเรื่อยๆแต่ของเดือนเยอะเกิน <laughs> ของเดือนค่ะแล้วก็อยากจะแนะนำว่าให้ อ่านดีๆลงดีๆเนาะทุกอย่างเนาะลงดีๆทำงานแบบ มีความสุขค่ะทำงานแบบมีความสุขนะคะ ถ้าเราทำงานมีความสุขตัวเองแล้วก็จะเอาดินยัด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 ลงไปในถุงปุ๋ยอ่ะ พอยัดเสร็จแล้วเดินคิดว่าเดินจะปลูก แตงเป็นบัณฑิตใหม่เนาะตอนนี้ก็รอเวลาแบบ รอเวลาที่จะได้รับใบประกาศนียบัตรเนาะ ก็แต่ช่วงรอ วันศีลวันพระไม่รู้หรอกถ้าไม่มีใครเตือน ก็เห็นแล้วคุณธนาพรบอกเมื่อวานนี้แหละ ปกติเข้าพรรษาน่ะเรา เส้นผมบางตา ไม่ใช่เส้นผมบางภูเขา <laughs> ปังนะพี่ ขอโทษนะคะคุณ AI ถ้าเดินพูดผิดไป นะคะ เพราะว่าเดินเอาความจริง คุณพี่สิริก็สวัสดีทักทายคุณนิลาวันค่ะยินดีที่รู้จักนะคะคุณนิลาวันก็สวัสดี ขอไปต่อนะคะคุณเดือน คุณเราไม่ให้คุณขออะไรประมาณนี้เดือนก็ขอโทษนะคุณ AI เดือนก็อยากพูดประสบการณ์ที่เดือนเจอแม่นะ <laughs> คุณธารากรเจ็บอุปกรณ์ อะไรนะอุปกรณ์เกษตรแค่แต่มีคู่มืออะไรใหญ่มี เขาเรียกอะไรอ่ะ เขามีอะไรนะที่ให้เราบอกเลยนะคะ เดือนสวัสดีนะคะ คุณธรากรก็สวัสดีทุกคนเลยนะคะผมยังไม่สะดวกเอาเครื่องมือไปเก็บของค่ะตามสบายค่ะพี่ตามสบายค่ะ ขอบคุณผู้ที่ส่งดาวเนาะ แล้วทีนี้เดือนก็ใช้คำว่าขอขอบคุณเดือนใช้ผิดคำ ต้องใช้คำว่าจะมาอีกอะ แต่ก็ภาวนาโอ้ยขอให้ไปสวนยางแล้วกลับมาค่อยตบเทิน <laughs> ไม่อยากจะนั่งแบบรถเกษตรนะคะขอบคุณศิลาดวงตาค่ะที่มาเป็นกำลังใจแล้วก็ขอบคุณทักทายทุกท่านนะคะ บ้านเดือนฟ้าร้องเฉยๆเขาปิดไฟแล้วนะ น้องใหม่ก็สวัสดีทักทายคุณอุทัยค่ะ คุณธนพรก็สวัสดีทักทายน้องใหม่นะคะคุณพ่ออินคำเสนางามก็สวัสดีน้องใหม่สาตา หลายๆท่านก็คิดเหมือนพี่สิริแหละเก็บเวลาไว้ ไม่ให้หาย นะคะ ที่แวะมาเป็นกำลังใจให้วันนี้ทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าค่ะ สิ่งที่เราอยากพูดเราก็พูดไปแล้วเนาะ ถ้าเดือนแนะนำเพื่อนก็คงจะขออนุญาตนะคะขออนุญาตในสิ่งที่ถูกต้องเนาะ ขออนุญาต แต่ก็อยากคุยอยาก แสดงความคิดเห็นอยากแสดงไอเดียประมาณนี้ ของเดือนไม่ได้หึงตอนนั้นเดือนทำนะเดือนรับเวลาเห็นเพื่อนบอกว่า60ภายใน60วันนี้ต้องทำเวลาให้ได้ ของเดือนถ้าเดือนพูดวันนี้เดือนก็อยากจะพูดนะเพราะว่าอยากจะพูดเพราะว่าเรา มันอยู่ในใจเราอะสวัสดีคุณทองใบนะคะทักทายค่ะทักทายเพื่อนๆในห้องได้นะคะตอนนี้ก็ยังอยู่กันด้วยกันอยู่เนาะ ก็ยังอยากอะไรเงี้ยต้องเรียนรู้อีกนะพี่สิริต้องเรียนรู้อีกนะ ไม่ใช่เราเรียนรู้แค่ทำแค่คลิปอย่างเดียวนะเราต้องเรียนรู้การเก็บวิดีโอด้วยนะตกยังกับฟ้ารั่วบรึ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 บลงมา แรกๆร้องก่อนนะ ก็ดูเพื่อน เปิดบ้านลงคลิปเยอะเยอะเป็น แต่ไม่ได้ถามนะว่าทำนานหรือยัง แต่เพื่อนก็เข้ามารู้จักใครเราไปเยี่ยมบ้านใครพี่แล้วก็จะเจอพี่คนนั้นที่อยู่ก่อน <laughs> อยู่ก่อนหน้าเราหรือไม่ก็มาที่หลังเราอะไรประมาณ เมื่อวานนี้อีกท่านหนึ่งก็มาหาเดือนเนาะ มาหาเดือนแล้วก็ทานข้าวเสร็จเพื่อนก็ไปเปิดบ้านก็สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพ่ออินคัมเช่นกันค่ะ ก็ขอให้ทุกท่าน ขออนุญาต คุณธนพรก็บอกสวัสดีทักทายคุณจิรภาค่ะสวัสดีค่ะนะคะ คุณเข้ามา2 เดือนไม่แน่ใจว่า นี่เลยยังขอดูหน่อยนะคะคุณ AI ไปใส่ปลาร้าซะเยอะเลย <laughs> มองไม่เห็นพริกเห็นแต่ปลาร้า <laughs> แต่ก็อร่อยหมดข้าวตั้งเยอะเนี่ย คุณดวงใจ ประสาทศรีก็สวัสดีทักทายนะคะ สวัสดีทักทายนะคะคุณพ่ออินคำก็ ถ้าเราไม่รู้จักว่าเครื่องมือตัวนี้เราจะใช้ยังไง เราจะใช้งานยังไง เราก็ทำไม่เป็น ถ้าเราทำไม่เป็น ถ้า